สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ มีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห กิจกรรม Clan Battle แล้วก็กิจกรรมครบรอบ 1.5 ปีนะครับ ของรางวัลแจกเพียบเลยนะ เข้ามาตอนเช้านี่ก็คือได้เพชรฟรี 6,000 เลยนะ เอาไปจุ่มได้ 2 multi นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเพียบเลยนะเดี๋ยวเราพาไปดูคร่าวๆกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ นี่กิจกรรมฉลอง 1.5 ปีนะครับ ตรงนี้มีของรางวัลไอ้นี่ด้วยนะ ตั๋วนะครับ ตั๋วเลือก อันนี้จะเป็นตั๋วเลือกนะครับ pilot 1คนนะ ครบ 1.5 ปีนะครับ คือกิจกรรมนี้มันจะมี 2 ส่วนนะครับ ก็คือ ชื่อกิจกรรมมันชื่อว่า 1.5 ปี Anniversary นะครับ part ที่ 1 นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมี part ที่ 2 อีกนะครับ part ที่ 2 เนี่ยน่าจะได้เป็นตั๋ว Mobile Suit UR ที่เลือกหุ่นได้นะครับ สำหรับเงื่อนไขนะครับในการทำเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการทำ quest นะครับ 57 วันเลยนะครับตรงนี้ก็คือ เน้นเรื่องการทำ quest mission ตรงนี้ให้ผ่านนะครับ สำหรับการได้ตั๋วนะครับ อย่างที่บอกไปทำ quest mission ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองมาไล่ดูว่ามีอะไรบ้างนะ ก็มีใช้ AP นะครับ อันนี้ปกตินะ trade module ใน clan นะครับ ก็ต้องมี clan แล้วก็ trade module นะครับ แล้วก็ไปทำเนื้อเรื่องอัมโรชาโมดนะครับ เคลียร์เนื้อเรื่องอันนี้นะ Meeting the Crew นะครับ แล้วก็ The Past and the Present นะครับตรงนี้ AP เนี่ยใช้ทั้งหมดรวมแล้ว 10,000 เลยนะครับ 10,000 AP โอ้โห วันหนึ่งใช้ประมาณ1,000ก็ประมาณ 10 วันนะ ยกเว้นคนที่เติมเพชรอัดนะครับ อาจจะประมาณ 9 วันนิดๆตีไปสัก 10 วันนะ ก็ใครที่ใช้เพชรเติม AP มันก็จะไวขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ Battle Point นะครับ ในการลงพวก Co-op Boss นะ ต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย 1,000 นะครับ อันนี้ก็ วันหนึ่งก็ประมาณ100 10 วัน ก็ประมาณ 10 วันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ trade module ใน clan นะครับ เช้า 6 เช้า 6 เย็น 6 ใช่ไหมวันหนึ่งได้ 12 นะครับ มันจะต้อง 48แค่อันนี้แค่ 4 วันก็น่าจะครบนะครับ ถ้ามี clan นะ แค่นี้เราก็จะได้ตั๋วเลือกนะครับ นี่ ตั๋วเลือก Pilot UR 1 ตัวนะครับเนี่ย Special UR Character Select Ticket Select Unit นะครับ เลือกได้ แล้วเดี๋ยวมันน่าจะมี part ที่ 2 ออกมา ซึ่งจะเป็นเลือกหุ่นนะครับ ต่อไปนะครับ กิจกรรมบอร์ดเกมแคมเปญนะ ก็คือรายวันใช้ AP นะครับ เก็บลูกเต๋ามาแล้วก็ไปสุ่ม หานี่ผมใช้ AP ไปแล้ว แล้วก็เก็บมาวึบได้ลูกเต๋ามา 5 ลูกต่อวัน นี่แล้วก็มาสุ่มตรงนี้บอร์ดเกมครับ มันก็จะมีของรางวัล เล็กๆ น้อยๆนะครับ นี่คือเล่นครบทุกรอบนะ ก็จะได้ตั๋วกาชานะครับ ไม่ใช่ทุกรอบสิ มันจะเป็นตามที่กำหนดนะ1รอบ 3 รอบ 5 รอบ 7 รอบแล้วก็ 10 รอบนะครับ รวมแล้วได้ทั้งหมดเนี่ย อ๋อมีถึง 20 โทษที รวมแล้วทั้งหมดนะครับ ได้ ตั๋วนะครับ ตั๋ว สุ่มหุ่น 10 ใบ แล้วก็ตั๋วสุ่ม pilot นะครับ ที่เป็นรูปหัวคนเนี่ยอีก 10 ใบนะครับโอเค ว่าแล้วก็จุ่มซะเลย ส่วนของรางวัลอื่นๆที่มันอยู่ตามทางเนี่ยก็คือ เน้นดวงอะนะเน้นดวงที่ดีสุดก็น่าจะเป็นเหรียญฮาโลลุงแต่ว่ามันก็แค่10เหรียญนะครับ เผลอๆแต้มอัปเกรดจะดีกว่าหรือเปล่านะ คือตรงนี้ของมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ที่ต้องเล่นจริงๆก็คือเล่นให้ครบ20รอบก็คือใช้ AP ทุกวันนั่นแหละ นะครับมันก็จะได้ครบอยู่แล้วไม่ได้ พิเศษอะไรหรือว่ายากอะไร นี่ได้ครบแล้วนะครับต่อไปนะครับไปดูในส่วนของ ตู้กาชาที่เข้ามาใหม่นะครับ New Gundam Double Fin FF ไม่ใช่ของตั้งโชว์ตัวนี้เป็นตัว Super Limited นะครับเราสามารถมากดลองเล่นได้นะครับแต่ว่าไม่มีไอ้นี่ให้ดูอ่ะ ไอในส่วนของ GB03 มันยัดเข้าตู้เลยใช่ไหมขอดูซิ นี่ไงยัดเข้ามาเลยนะครับ นะพวกนี้ก็คือการันตี200แลกได้นะครับตามสไตล์เกมกันดั้มอยู่แล้วนี่หุ่นยืมได้นะยืมมาลองได้นะครับ บอกเลยว่า damage มันโหดอยู่แล้วตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับ เปิด Assault Mode ได้ด้วย แต่ว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่ได้เล่นกับทีม ECA แล้วนะ คือ ECA มันกำลังจะหลุดนะครับเพราะว่าตัว damage รุ่นใหม่ๆมันไม่ต้องใช้ critical นะครับมันจะเปิดเป็นพวกสถานะในการเจาะ พวก Perfect Guard หรือว่ายิงให้โดนแน่นอนอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ
俺はダリル・ローレンツ曹長。
下手には下手なりの戦い方があるんだ。
โหดู damage วิ่งปรืดไปแล้ว <laughs> วิ่งปรืดไปแล้วแซงยูนิคอร์นม่วงเราไปแล้วเฮ้ยยูนิคอร์นม่วงเราสู้เว้ย โหนี่ขนาดยูนิคอร์นม่วงเราโกงมี buff critical อยู่ในนี้
逃がすか。理不尽な現実こそ
นะครับอันนี้ก็คือตัวใหม่นะ
僕らを苦しめる本当 の敵だ。
New Gundam Double Fin FF นะครับ
任務達成。
อีกหนึ่งตัวโหด แต่ว่าอย่างที่บอกนะมันจะตกค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเกิด เขามีการยัดตู้เข้ามาอีกนะซึ่งดูแล้วโกบอนน่าจะยัดนะครับ <laughs> น่าจะยัดเข้ามานะครับแล้วก็ ทีนี้ไปดูในส่วนของไอ้นี่บ้างนะครับของที่มันเข้ามาขายที่ผมพูดถึงไว้ในวันก่อน ว่าแต่ไปดูตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม นี่นะครับพวกแพ็คพิเศษนะ นี่ก็คือแพ็คฉลอง 1.5 ปีนะครับมีเวลาจำกัดถึงวันที่ 25 เดือนมิถุนายนนะครับก็คือตั๋วเลือก Mobile Suit 1ตัวนะครับแล้วก็ ตัวกาชาแถมมา26นะราคา 1,800 เนี่ย นะครับ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่า มันดูได้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงดูได้นะดูได้นี่คือตัวที่เลือกได้นะครับ ก็จะเป็นตัวตู้ธรรมดานะครับตัวตู้ธรรมดาไม่ใช่เป็นตัวตู้ พิเศษนะครับโหเท่าที่ดู เท่าที่ดูนี่คือแบบ ยังเอียงคออยู่เลย เอ๊ะตัวไหนดีนะ <laughs> ยังไม่มีตัวไหนน่าสนใจนะพูดถึงมันเอาไว้แค่แบบเหมือนอัปเกรดตัวเก่าๆเองนะครับ หรือไม่ก็เอาคนที่แบบจะเอาตัวนี้ใช่ไหมโอ้แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ นะครับ พูดถึงเฉยๆมาก อ่ะในส่วนของ นี่นะครับ Pilot นะ Pilot ก็เป็นตู้ธรรมดาที่น่าสนใจสุดสำหรับผมก็คงเป็นชาอัสนาเบิลเพราะว่ามันจะมาเข้ากับไอตัวสก๊อกที่ผมมีอยู่พอดี แค่นั้นเองแต่ตรงนี้เราไปแลกเอาในตั๋วฟรีได้ผมว่าน่าจะตั๋วเดียวกันนะครับ 1.5 ปีเหมือนกันนะก็ถือว่า 1,800 ก็ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะมันได้ตัวน้อยนะครับ แล้วก็อีกแพ็คหนึ่งนะครับนี่99 บาทการันตี1 UR นะครับไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง น่าจะเหมือนกันนะ โอ้มีโอกาสได้นี่ด้วยแม็กนานะครับแม็กนาอันนี้น่าจะดีกว่ามั้งเนี่ย นะครับดูดีกว่านะเพราะว่ามีตัวหุ่นรุ่นใหม่กว่าอย่างแม็กนามาเดลอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าก็โอกาสออกยากเหมือนกันมีฟาฟเนียด้วย แล้วก็ Pilot นะครับ Pilot นี่ก็มีตัวใหม่ๆอยู่เหมือนกันนะ มีแม็กนามีเซรินนะครับเซรินลอม ก็สำหรับอันนี้น่าลุ้นน่าจุ่มเพราะว่า เผื่อฟุกไง <laughs> ถ้าไม่ฟุกก็เท่ากับว่า เสียค่าข้าวไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่อันข้างบนน่ะ คือถ้าไม่อยากได้จริงๆไม่ต้องไปยุ่งกับมันมันดูค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกแพ็คเพชรลดราคาอะไรแบบนี้ตามปกติแหละนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ กิจกรรม Clan Battle นะเดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมาเล่นไปเล่น SD ก่อน <laughs> จะว่างตอนไหนยังไม่รู้เลย ก็ ขอดูหน้าบอสหน่อยเป็นบอสซาซาบี้นะครับสีม่วงตัวเดียวนะครับโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมา รีวิวอัปเดตคร่าวๆไว้เท่านี้ละกันว่ามีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับกับกิจกรรมฉลอง 1.5 ปีเนี่ย โอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับผมหากใครที่ชอบนะครับแล้วก็คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ